สบายดีมิดโมเคนเฟนหม,มลำททุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง youtube ของนุ่มป้อมไอ้นุ่มนำมนคนอารมณ์ดีเศรษฐีน้ำใจที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือดอกจานดอกจานเนาะผู้ใดบ่เคยเห็นเบิ่งไว้เดอ้อดอกจานกำลังบานมือน,นี่มาซอกมาสวนมาเห็นดอกจามนมอนี้นี่ดอกจานงามงามพี่น้องนะเนาะผู้ใดเบิ่งไว้เดอ้อก็มีหลายต้นอยู่ดอกจานนี่ จงไว้จงไว้ในส่วนให้มันงามงามเดือนสองอมีเพลงอันนั้นเด้พี่น้องเด,ดอกจานประหานใจเด้เนาะดอกจานบ้านเมื่อปีกายพี่ยังจำได้ไต่ต้นกระโดนสัญญารักอยู่ข้างกองโคนเมื่อข้าวปีนต้นดอกจานหวานใจ ໄປໃສນໍຫນວນຫນອງລ เจ้าบอกมาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบานกลางทุ่งเดิมที่เฮาเคยเลิมสบตาซ้ำพันลำพันในห,หัวใจคือเก่าลำพันในละหัวใจคือเก่าเลยมานาังโศกเศร้าคอยเจ้าอยู่นะาเลี้ยวขึ้นฟ้าขี้เฟือเลื่อนเวียนหมุนหัวใจเคยลงทุ่นมาหม,มุนหมิ่นไปได้เห็ดจังไดหัวใจห้อยแหงเห็ดจังไดหัวใจห้อยแหงเห็นดอกจานสีแดงยามเศร้า ยามคําเขียนคําอ้อยเว้าของเจ้าสุยามเจ้าบอกอ้ายว่าทั้งหักทั้งห่วงเก็บดอกจานในพวงมาใส่มือของอ้ายมอบดอกไม้หัวใจซึ่งกลั่นเก็บดอกจานมาในสัญญาจัก กระจันที่ไรร้องมาควยน้อยไปนาซ่องเป็นพยานคำหวานหักบริสุดแล้วมาสะดุดหยุดลงตรงน,นั้นปีนี้กลางทุ่งดอกจานพี่มาลำพันเดียวไรไรแฟนเอาให้เบ่งโมมเป็นอันนี้ดอกจานเฮาเนาะเป็นอันนี้แหละดอกจานพระเจักชิน อยู่สวนนี่มีลายต้นพี่น,อน,น้องเลยคนต้นนั้นเหลียวไปกระเดงพุ่มพูอยู่คนดอกจันนะมานพุ่มพูอยู่พ่นต้นนั่นก็นมีนั่นต้นนั้นคนอยู่ไกลๆ่นเห็นสีแดงๆดอกจนันซอกหายยากแล้วดอกจนันเดี๋ยวนี้ลายคนเ,เริ่มคุดด,ดอกจนันไปขายแล้วแต่ว่าเฮานี่อนุรักษ์ไว้เพื่อความงามของดอกจนัน เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ทางเท่านี้ก่อนเด้อขอบใจมิตรหมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำทุกท่านผู้ใดสมคลิปนี้ขอให้ท่านอย่าเจ็บอย่าไข่อย่าจนอย่าทุกข์ขอมีคนที่มีความสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ได้ดังคามาปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาทางน้ำแรงและนะฝนให้เป็นคนร่ำรวยทางการเงินเจริญทางการค้าเป็นผู้ที่พบจะความสุขสำารญก้าวหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกาวคำว่าสบายดี